ยืนยันชัดเจนค่ะคุณผู้ชม บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้าแน่นอนค่ะ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ยืนยันแล้วนะคะ จากทางกรมบัญชีกลางค่ะ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินอีกแล้วค่ะ สูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตามค่ะ และข่าวดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศเลยนะคะ รวมไปถึงกลุ่มเปราะบาง 21 กุมภาพันธ์ 2565 นี้รับเงินในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อค่ะ ซึ่งรับสูงสุดเหมือนกับคนละครึ่งเฟส 4 1,500 บาททุกคนหรือไม่ติดตามรายละเอียดค่ะ และวันนี้กระทรวงการคลังเคลื่อนไหวแล้วนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของการลงทะเบียนยืนยันแน่ชัดไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย 14 กุมภาพันธ์นี้ยืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนใหม่ ใช้จ่ายพร้อมกันทั่วประเทศ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารและไทม์ไลน์การจ่ายเงินในโครงการคนละครึ่งเฟส 4 และโครงการเพิ่มกำลังซื้อค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีการยืนยันจากทางกระทรวงการคลังแล้วนะคะ จากแหล่งข่าวโดยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยในเรื่องของมาตรการโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ซึ่งจะดำเนินการเร็วๆนี้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ลงทะเบียนใหม่ผ่าน www.konlakhrueng.com ค่ะส่วนในเรื่องของวงเงินที่จะใช้ในรอบนี้จะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และในส่วนของการให้นะคะจะให้อยู่ที่ 1,500 บาททุกรายหรือไม่รอติดตามการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 25 มกราคม 2565 นี้ค่ะ ซึ่งนายสันติกล่าวว่าวงเงินที่จะให้ไม่อยากให้มองว่าจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงยังต้องดูสถานการณ์ เพราะหากสถานการณ์ยังอ่อนไหวก็อาจจะมีการขยายระยะเวลาออกไปอีกจะต้องทำให้มีการเพิ่มวงเงินเข้าไปด้วยแบบอัตโนมัติอยู่แล้ว
ซึ่ง
โดยช่วงแรกอาจจะให้เท่านี้ แต่หากมีความจำเป็นที่จะต้องใส่เงินเพิ่มเข้าไปให้เหมือนครั้งก่อนๆ แต่หากสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ หรือว่าคลี่คลายก็อาจจำเป็นต้องมีการเพิ่มวงเงินหรือว่าขยายระยะเวลาออกไปค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ อาจจะมีการขยายระยะเวลาออกไป 3 เดือน แล้วก็วงเงินที่มีความชัดเจนที่จะจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตอนนี้อยู่ที่ 1,500 บาท ซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังก็มีความชัดเจนในเรื่องของวันและเวลาในการลงทะเบียนแล้วก็การใช้สิทธิ์ คือลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วก็ใช้สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ และในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อก็สามารถดำเนินการได้เลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวดีหน่อยก็อาจจะได้รับในส่วนของการจ่ายเงิน 200 ถึง 300 บาทจากทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางในวงเงินรูดซื้อสินค้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 แล้ววันที่ 21 กุมภาพันธ์ก็จะใช้สิทธิ์ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อโดยการเติมเงินแบบอัตโนมัติเข้าไปในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงบัตรประจำตัวประชาชนด้วยค่ะและล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวจากทางธนาคารกรุงไทยนะคะซึ่งออกมายืนยันว่าตอนนี้ในส่วนของทางธนาคารกรุงไทยค่ะมีการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็ www.konlakhrueng.com ให้พี่น้องประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการใหม่ลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com และคุณผู้ชมที่อยู่ในรายเก่าทั้งหมดนะคะ 28 ล้านสิทธิ์กดยืนยันสิทธิ์ผ่านคนละครึ่งเฟส 4ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ออกมาประกาศชัดนะคะว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ แล้วก็ใช้สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศตามไทม์ไลน์เลยค่ะ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาบอกมากล่าวคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังคลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ